สวัสดีครับ ใครที่กำลังตามหาเกมเล่นนะ วันนี้ลุงแมวมีอีกหนึ่งเกมที่พัฒนาโดยคนไทยนะครับ ตัวเกมเป็นภาษาไทยแล้วก็ราคาดีนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมอยู่บน Steam แล้วก็วันนี้ลุงแมวมีมาแจกหลายโค้ดอยู่นะ เดี๋ยวติดตามกันนะครับว่าแจกยังไงเนอะชื่อเกมนะครับก็คือ Zlim Return of Demon Lord ในแนวเกมเนี่ยก็จะเป็น roguelite นะครับก็คือเกิดแล้วตายตายแล้วเกิด สนุกของเกมนี้เนี่ยมันอยู่ตรงที่กลไกในการที่พอเราเป็นตัวสลามใช่ไหมเราสามารถที่จะดูดนะครับ เราสามารถที่จะคล้ายๆกับกลืนกินเนอะแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นศัตรูตัวนั้นได้ พอแปลงร่างปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถใช้ทักษะศัตรูต่างๆนะเช่นที่ลุงแมวลองดูก็เช่นลองแปลงเป็นนกอย่างเงี้ยก็สามารถสู้ระยะไกลได้นะหรือว่าถ้าเกิดเราแปลงตัวเป็นเห็ดพิษเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้เห็ดพิษได้วางระเบิดได้นั่นหมายความว่าศัตรูที่เราเห็นทุกตัวในฉากเนี่ยนะก็สามารถที่จะสู้นะแล้วเราก็สามารถกลืนได้หมดเลยนะครับแล้วก็แปลงร่างเป็นตัวต่างๆได้ ระหว่างทางไปเนี่ยตามสไตล์ของ roguelite มันก็จะมี item แล้วกันเนอะเพื่อเสริมพลังนะครับเราก็เลือกได้ว่าเราอยากใช้ item แบบไหนนะมีทั้งเก็บตกระหว่างทางนะครับที่ไปต่อสู้กับศัตรูแล้วก็เจอ หรือว่ามีทั้งแบบไปซื้อก็มีนะ ให้เราเลือกได้ว่าเราจะเลือก item อะไรไว้นะ ซึ่งกระเป๋าเนี่ยมีจำนวนจำกัดประมาณ สี่ถึงห้า สล็อตนะครับทำให้คล้ายๆกับเราขัดเกลานะเลือกทักษะที่มันจำเป็นจริงๆนะครับที่สัมพันธ์กับตัวเรา gameplay นะครับเล่นสนุกทีเดียวนะ เราได้ตัวละครต่างๆมาเนี่ยมันก็จะมีท่าพิเศษ ถ้าเราใช้บ่อยๆเราก็จะจำได้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีท่าอะไรแบบไหน อันนี้น่าสนใจทีเดียวนะ เราจะรับตัวเอกเป็นตัวสลามเนี่ยนะครับ แล้วก็บุกตะลุยไปนะ ถ้าเกิดเราตายเนี่ยเราก็กลับมาเกิดใหม่ใช่ไหมระหว่างทางเนี่ยก็จะมีการเรียน skill ต่างๆนะครับ เลือกสัตว์เลี้ยงได้ด้วย แล้วก็ fight กันการต่อสู้ก็ง่ายนะครับ ตอนแรกนะที่เล่น <laughs> คิดว่าเล่นไปเรื่อยคงจะยากแหละ แต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยก็กดไม่กี่ปุ่มนะครับนั่นหมายความว่าใครก็เล่นได้นะครับน้องๆหนูๆก็เล่นได้นะแล้วก็ภาษาเนี่ยก็ไม่ได้มีพิษภัยอะไร เรื่องราวก็น่ารักนะครับ สบายๆเพลงประกอบก็เน้นสบายๆนะครับ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะ หน้าตาตัวละครเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความ unique มากนะเราอาจจะคุ้นเคยลักษณะ character ต่างๆ ที่เหมือนกับได้รับอิทธิพลมาจากหลายๆเกมนะครับผมแต่ว่าก็คาดหวังว่าต่อไปนะพอพัฒนาไปเรื่อยๆอ่ะก็ character พวกนี้อาจจะถูกขัดเกลาได้นะครับ ปรับเปลี่ยนให้มันมีความ unique มากขึ้นนะ แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเรายังคิดว่าในอุตสาหกรรมเกมอ่ะเราอยู่ในจุดเริ่มต้นอยู่นะในประเทศเรานะครับที่ถูกพัฒนาโดยคนไทยอ่ะก็อันนี้ไม่ว่ายังไงก็ให้กำลังใจแล้วกันเป็นกำลังใจช่วยแล้วกันครับ อยากจะให้มีมาเยอะๆนะครับ ก็เริ่มต้นอาจจะเป็นอย่างนี้ไปก่อนเนาะแต่ว่าพอถ้าเกิดอยู่ใน Early Access ใช่ไหมแต่พอไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะเริ่มปรับปรุงและเริ่มขัดเกลาให้ตัว character มีความมีเอกลักษณ์มากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะ ก็ค่อยๆทำไปก็เอาใจช่วยอยู่เสมอนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะก็ เขาแนบโค้ดมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงแมวก็จะเอาแจกนะ วิธีการแจกก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ลุงแมวจะใส่โค้ดไว้ที่นี่เลยแปะไว้ตรงนี้เลยนะครับ หน้าตัวเกมแบบนี้นะท่านผู้ชมก็ไปรับกันได้นะครับ ก็ลองพิมพ์ดูนะ มันมีจำกัดนะครับ ก็ถ้าพิมพ์แล้วใช้ไม่ได้แสดงว่ามีคนเอาไปแล้วเนอะแต่ว่าลุงแมวขอนิดนึงว่าพอเล่นเสร็จแล้วเนี่ย ก็อยากให้ไปรีวิวนะครับในตัว Steam ด้วยนะ ว่าเป็นยังไงเนอะเสียงเสียงสะท้อนว่าเล่นแล้วมันสนุกไหมยังไงนะครับ ก็จะได้ช่วยตัวเกมเขาโปรโมทด้วยนะ ก็เป็นเกมของคนไทยนะครับ ก็อยากให้ไปช่วยเหลือกันนะ อยากให้สนับสนุนกันเยอะๆนะครับ ราคาดีด้วยอย่างที่บอกนะ มีภาษาไทยด้วยนะครับ ร้อยห้าสิบ กว่าบาทเท่ากับการกินกาแฟแบรนด์เนมหนึ่งแก้วเท่านั้นเองนะ อันนี้ได้เกมมาทั้งเกมเลยนะผมมาใส่ลิงก์ไว้ด้วยนะครับใน Store เอ่อ Steam Store นะ ใครสนใจอยากจะไปสนับสนุนก็ลองดูได้นะครับผมมาขอบคุณทางทีมงานอีกครั้งนะครับ ที่ส่งโค้ดมาให้ลองนะ แล้วก็เอาใจช่วยนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในเกมนะ ลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่วันถัดไปนะ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม